เทศบาลเมืองลพบุรี ประกาศรับสมัครเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารที่ประชุม หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ประตูทางออก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ต่อ สองศูนย์สาม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาด ภายในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ตามแผนการล้างทำความสะอาดตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบดูแลอยู่ เพื่อรักษาความสะอาดตามหลักสุขาภิบาลค่ะ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดภายในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งแผงค้า พื้นตลาด รางระบายน้ำ ซึ่งเป็นแผงค้าของสด เพื่อให้เกิดความสะอาด ความเป็นระเบียบ ให้เป็นตลาดที่ถูกสุขลักษณะ และเป็นตลาดที่น่าจับจ่ายซื้อของ ซึ่งการล้างทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตามแผนการล้างทำความสะอาดตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบดูแลอยู่ เพื่อรักษาความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล รวมทั้งเป็นการฆ่าเชื้อโรค ลดกลิ่น สร้างความมั่นใจกับผู้ประกอบการร้านค้า และผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของกินของใช้ ในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี หรือตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบดูแลอยู่ ซึ่งการล้างทำความสะอาดตลาดทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล สร้างความมั่นใจกับผู้ประกอบการร้านค้า และผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของกินของใช้ ในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนในการดำเนินการล้างทำความสะอาดตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นให้เป็นตลาดที่ถูกสุขลักษณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากเดิมเทศบาลเมืองลพบุรีมีการล้างทำความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล สัปดาห์เว้นสัปดาห์ โดยแผนการดำเนินการใหม่จะดำเนินการให้ถี่ขึ้น โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดทำเป็นแผนการปฏิบัติงานทำความสะอาด และล้างตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ตามหลักสุขาภิบาลดังนี้ค่ะ การกวาดทำความสะอาดพื้นและรอบแผงในตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ถนนรอบตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ทำทุกวัน การลอกท่อและรางระบายน้ำ ทำในทุกวันจันทร์แรกของเดือน ส่วนตลาดโต้รุ่งจะทำเดือนละหนึ่งครั้งหรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสมค่ะ พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการในตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ช่วยกันรักษาความสะอาด การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เพื่อให้ตลาดสดเทศบาลและตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอยู่ เป็นตลาดที่น่าซื้อ มีความเป็นระเบียบ สวยงาม เหมาะแก่การมาจับจ่ายซื้อของ ขณะที่เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่ผู้ประกอบการตามหลักสุขาภิบาลที่ถูกต้อง พร้อมทั้งเน้นย้ำขอความร่วมมือผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ช่วยกันรักษาความสะอาด และการกำจัดเศษขยะต่างๆ อย่างถูกวิธี โดยจะมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีควบคุมดูแล และตักเตือนให้ปฏิบัติตามมาตรการสุขาภิบาลอย่างเข้มงวดค่ะ โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมเปิดบ้านอนุบาลหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมตามวัย เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างมั่นใจค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดบ้านอนุบาลหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในระดับชั้นอนุบาล และผู้ปกครองร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยนางชนิตาจันอยู่หัวหน้าสายชั้นอนุบาล โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวรายงานว่า กิจกรรมเปิดบ้านอนุบาลหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเหมาะสมตามวัย เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างมั่นใจ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีพฤติกรรมการแสดงออกที่ดีงาม ด้านนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า กิจกรรมเปิดบ้านอนุบาลหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออก นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ค้นพบตัวเองว่ามีความรักหรือชื่นชอบในสิ่งใด นักเรียนได้แสดงศักยภาพผลงานที่เกิดจากการลงมือทำด้วยตนเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนค่ะ จากนั้นนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดบ้านอนุบาลหนูน้อยคนเก่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ พร้อมร่วมชมการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล และร่วมชมผลงานทางการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล โดยมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมชมผลงานของบุตรหลานของตนเอง โดยทางโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ให้ผู้ปกครองนำผลงานของบุตรหลานกลับไปบ้านได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กอนุบาลได้แสดงความสามารถทางพัฒนาการ เกิดความมั่นใจในตนเอง และเสริมสร้างทักษะทางสังคม รวมทั้งยังเป็นการฝึกการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ